สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตข้อที่ 3 นะครับ โดยจะเป็นการสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้นะครับ โดยได้กำหนดมุม ABC ให้ทั้งรูปนี้นะครับ การสร้างมุม XYZ เนี่ยให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุม ABC นะครับ จะทำได้ดังนี้นั่นเองนะครับหนึ่งก็คือสิ่งแรกที่เราจะใช้คือสันตรงนะครับ หรือว่าไม้บรรทัดนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นวงเวียนนั่นเองครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเนี่ยลากรังสี YZ นะครับ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับ รังสี YZ นะครับ ลากปุ๊บให้จุดนี้นะครับ เรียกว่าจุด Y นะครับ รังสีจุดนี้เป็นจุด Z นะครับ อย่างที่สองนะครับ เราก็จะใช้จุด B นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ โดยเราจะกางรัศมีของวงเวียนนะครับ ให้ยาวพอสมควรนะครับ เขียนส่วนโค้งให้ตัดที่รังสี BC และ BA นะครับ ให้ปลายแหลมนะครับ อยู่ที่จุด B เขียนส่วนโค้งนะครับฟืบเราจะได้จุดตัด 2 จุดนะครับ ให้จุดนี้นะครับ เป็นจุด M จุด N นะครับ ขออภัยครับ จุดนี้เป็นจุด M ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใช้จุด Y นะครับ เป็นจุดศูนย์กลาง โดยเราจะกำหนดรัศมีของวงเวียนนะครับ ให้ยาวเท่ากับระยะห่างระหว่างจุด B และจุด M นะครับ เขียนส่วนโค้ง QL นะครับ ให้จุด Y เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง QL นะครับฟืบได้แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนโค้ง QL นะครับ จะตัดกับรังสี YZ นะครับ ให้จุดตัดนี้นะครับ คือจุด P นะครับ จุด P โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใช้จุด P เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็จะกางรัศมีของวงเวียนนะครับ ให้เท่ากับระยะห่างระหว่างจุด N และจุด M นะครับ เคลื่อนย้ายกางรัศมีของวงเวียนนะครับปุ๊บเราก็จะนำวงเวียนนะครับ ที่เรากางไว้เมื่อกี้เนี่ย ใช้จุด P นะครับ เป็นจุดหมุน แล้วเขียนส่วนโค้ง QL นะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ส่วนโค้งนี้ตัดกันนะครับ ให้จุดตัดนี้คือจุด X นะครับ จุด X ต่อไปเราก็จะลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด Y และจุด X นะครับ ลากนะครับ ชึบ เราก็จะได้รังสี y x นั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าเราจะได้มุม x y และ z นะครับ ซึ่งมีขนาดของมุมเนี่ยจะเท่ากับขนาดของมุม A B C ตามที่เราต้องการนั่นเองครับ ขอบคุณครับ